อ่ะดูหมาสิ ดูหมาเต้นระบำหน่อยสิ ไอหมาเต้นระบำนะ ฮะ อ้าว ไม่เต้นแล้วเหรอลูกฮะเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้ว ไหนเต้นให้แม่ดูสิ ไหนเมื่อกี้เต้นยังไงลูกฮะ เต้นยังไงเมื่อกี้เนี้ยเต้นยังไงลูก เต้นยังไง ฮะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก กระดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะโอ้ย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 ตกกระจายเลย ตกกระจายเลย โอ้ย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 มาดุกดิกตกกระจายเลยอะลูกฮะ โอ้ย ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอลูกฮะ ไม่มีเพื่อนเล่น น้องมันนี่ก็ไม่เล่นด้วย โอ้โห ดูสิมอมเป็นหมาเลย มอมสมชื่อเลย อากาศหนาว ยังไม่อาบน้ำให้เลยเนี่ยฮะอากาศหนาว เดี๋ยวให้แดดแรงๆก่อน แม่ก็ป่วยอยู่นี่เนาะ หาเพื่อนเล่นเหรอลูกเหรอ เหงา หนูเหงาเหรอฮะเหงาเหรอลูก แมนนี่ก็ไม่เล่นกับพี่เลย แมนนี่หลับอย่างเดียวเลยเหรอลูกฮะแมนนี่มันนอนอย่างเดียวเลย <laughs> แมนนี่หลับอย่างเดียวเลยเหรอลูกฮะ <laughs> เอ้ย ไอ้มอมเอ้ย ไอ้มอมมันเนี่ยฮะลูก <laughs> มอมหรือเปล่าไหน มอมหรือเปล่า ไหนคุยกับแม่ดิ มอมป่ะเนี่ยฮะ <laughs> โอ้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 โจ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  พักเหนื่อยอะลูกอะพักเหนื่อยพักเหนื่อยโอ้ยหัวยุ่งเป็นอะไรเลยเนี่ยหัวทำไมมันยุ่งอย่างนี้เนี่ยทำไมหัวหมามันยุ่งอย่างนี้เนี่ย โอ้ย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  อะไรลูกฮะ โอ้ย <laughs> อ๋อ